สวัสดีครับผมภูรินัทครับนี่กับเพื่อนผมครับ
และผมทวีตครับผู้ปล่อย Wi-Fi ของ6/8นะครับเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆกันครับว่าจบม.6 เขาจะคิดอะไรเรียนต่อไหนคิดยังไงกับพวกเพื่อนครับ
ใช่ มาเร็ว
เจอแล้วครับหนึ่งคนครับอะไรครับ
คุณครับเพื่อนผมครับ
คุณเล็กครับ
เล็ก
ครับคิดยังไงเกี่ยวกับ การอยู่กับเพื่อนม.6 ครับจะจบแล้วครับ
อ๋อครับ
Funkin' power.